สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมา ดูเครื่องเล่นนะครับหนึ่งดินแบบมีจอเจ็ดนิ้วแต่ไม่ใช่ Android นะครับ เดี๋ยวหลายๆคนคงสงสัย นาทีนี้ปัจจุบันตอนนี้นะครับ มีคนเขานิยมเล่นเครื่องเล่น Android กันนะทำไมผมถึงไม่ใช้ Android นะครับ ผมก็ ในความคิดผมนะผมก็แค่อยากทดสอบดูว่า เครื่องเล่น Android นะครับเครื่องเล่นแบบมีจอไม่มี Android นะครับ มันจะดีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงออปชั่นยังไงหน้าจอเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไง ความคงทนเป็นยังไงนะครับ ผมสั่งแบบมีรีโมทติดพวงมาลัยมาด้วยนะอ่านี่นะครับ จุดประสงค์หลักของผมนะครับก็คือต้องการใส่กล้องหลังนะครับเพราะรถผมเป็น ISUZU DRAGON นะครับ มันไม่มีกล้องหลังนะครับ มันติดตั้งจอยากนะครับ ถ้าเราไปซื้อจอนอกมันก็ เหมือนกับว่ามันมันก็แบบ ไม่เป็น ยังไงอ่ะไม่เป็นตัวรถอะเนาะมันโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน อ่า ปลั๊กเนี่ย ผมมองว่า น่าจะเป็นเครื่องเสียงชุดหนึ่งไฟเข้าชุดหนึ่งเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นเนี่ยครับไฟเข้าอ่า คันดราก้อนสีดำผมเนี่ยไม่มี power ไม่มีอะไรนะอืม เขามีคู่มือมาให้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองต่อไฟกันดูครับว่าเป็นยังไง อ่านี่นะครับรีโมทนะครับ ผมสั่งมาสองแบบนะครับ ใช้ถ่าน สองศูนย์สามสอง ซี อาร์ นะครับ ต่อไฟแล้วนะครับ ข้อดีของเครื่องเล่นพวกนี้นะครับ ก็คือมันไม่ต้องบูตนะครับ ไม่ต้องบูตมันสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ตัวจอก็ ผมมองว่าความละเอียดนะครับ ก็คงสู้พวก Android ไม่ได้นะครับ แต่ถามว่า เพียงพอไหมสำหรับที่ผม ต้องการที่จะใส่กล้องถอย ผมว่าเพียงพอนะ ในความคิดผมนะครับ แล้วก็ การสัมผัส ก็ถือว่า ดีนะครับ ในราคาที่จ่ายไปนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะ เมนูก็ง่ายๆ เหมือนเครื่องเล่นสองดินที่ยังไม่เป็น Android อ่ะ ในความคิดผมนะ มี เอฟ เอ็ม นะครับ มี Music แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ เล่นไฟล์หนังที่เราโหลดมาได้นะครับ เลื่อนได้เหมือนกับ Android อ่าเห็นไหมครับ การโหลดไฟล์หนัง ใช้คำว่ายังไงดีอ่าตัวตัวโหลดเนาะ ตัวโหลดว่าจะจะเลือกหนังอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย ผมว่า อ่าดูนะ อ่าเห็นไหมครับ ผมว่าทำได้ไม่แพ้กับ Android นะ ในความคิดผมนะ มันมีฟังก์ชันง่ายๆครับ ก็คือมี เอฟ เอ็ม มี เพลง มีหนังนะครับ แล้วก็มีรูปภาพของเรานะครับ บลูทูธเนี่ยผมคงไม่ได้ใช้หรอก เอ ยู เอ็กซ์ ปรับแต่ง เอ ยู เอ็กซ์ Setting Setting ก็ง่ายๆครับ ภาษามีภาษาไทยนะ แต่พอกดภาษาไทยเนี่ย นึกออกไหมเหมือนมันจะเป็นตัวอักษรที่ซ้อนๆกัน เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ เห็นไหมอย่างเงี้ย เห็นไหม มันผมว่ามันจะดูอ่านยากแล้วก็ไม่สวย ถ้าเลือกอังกฤษก็คือจะปกตินะครับ แล้วก็มีเซตเสียง เห็นไหมครับ เซตเสียง วิทยุ เห็นไหมครับ แล้วก็เวลา แล้วก็โปรไฟล์ โปรไฟล์ก็คือเซตพวกกล้อง เซตพวกอะไรพวกเนี้ย เห็นไหม อ่า parking setting อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย มันเป็นอะไรที่ผมว่ามันง่ายๆเนาะ มันง่ายๆเรียวๆดี ไม่ไม่ไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวายนะครับ เพลงเสียงเป็นยังไง เสียงก็ ผมใช้คำว่าก็โอเคระดับที่เราจ่ายเงินไปนะเออผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่า คือเราอย่าไปตั้งความหวังว่าเสียงจะสู้แบบ เอาพายตัวสองสามหมื่นอย่างเงี้ย เจ วี ซี ตัวเป็นหมื่นไพโอเนียเป็นหมื่นเนี่ยผมว่า มันคงไม่ได้นะครับแต่ถ้าถามว่า <coughs> ฟังก์ชันที่เราจะได้กับตัวนี้กับเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มนะจุดประสงค์ของผมคือต้องการให้คันดราก้อนผมเนี่ยมีกล้องถอยนะครับกล้องถอยที่ ที่หน้าจอนะครับแล้วมันไม่ยุ่งยากวุ่นวายไม่ซับซ้อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อกล้องถอยให้ดูนะครับว่า คุณภาพของ ของหน้าจอที่เราดูเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ให้ดูนะว่ากล้องถอยตัวนี้ เป็นยังไงนะครับความละเอียดความคมชัด เห็นไหมครับ ก็ก็โอเคนะก็โอเคในความคิดผมนะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งใน ISUZU DRAGON กันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นนะครับหนึ่งดิน เจ วี ซี ธรรมดาในรถผมนะ เสียงก็ประมาณนี้นะครับไม่มี power มีแต่ลำโพงสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องเล่นตัวนั้นดู แล้วดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไงจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่ผมกังวลคือ <coughs> นี่นะครับ ยุบเข้าไปข้างในแล้วกลัวจะล็อกไม่ได้ เพราะว่าตรงนั้นตูดมันสั้นนะครับไม่ยาวเหมือนพวกนี้เดี๋ยวผม มีวิธีแก้นะครับดูว่าจะได้หรือเปล่า ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อ่าไม่บังช่องแอร์นะผมว่าพอดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ล้นตรงตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับ เปิดนานๆไม่ได้เนาะ <coughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ การสัมผัสก็ ก็โอเคนะครับ ฟังก์ชันก็ใช้งานง่ายๆดีนะครับ จุดประสงค์เหมือนที่ผมบอกเนาะ ผมอยากได้ มีกล้องถอยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมัน มันเล็กไปสำหรับผมผมว่านะ ผมไม่ค่อยชินตานะครับ ก็เลยคิดว่าอยากได้ หนึ่งดินที่มีจอประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ที่ต่อกล้องถอยได้แล้วก็ฟังก์ชันไม่ซับซ้อนไม่อะไรมากมายนะครับ เอาไว้ฟังเพลงนะครับ เหมือนที่บอกตอนแรกจะซื้อจอนอกมาติดตรงนี้ครับ แล้วผมก็มองว่าเออมัน มันก็ดูแปลกๆไปอีกเนาะลองลองตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกล้องถอยให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ กล้องถอย มันก็จะดูแบบ เต็มเต็มตาดีนะครับ ข้างบนนี้คือขอบขอบกระบะของรถผมนะอ่าเห็นไหมครับ ผมว่าก็ตอบโจทย์ดีนะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องเล่นง่ายๆ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็สามารถต่อกล้องถอยได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกล้องถอย อ่ะเนี่ยครับตัวกล้องถอยมันจะบังกระบะตรงนี้ที่ผมว่านะครับนี่ตัวกล้องถอยของผมนะครับ ก็แนวทางนะครับ ในการ ใส่จอใส่เครื่องเล่นหนึ่งดินที่มีจอเจ็ดนิ้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาผมเน้นกล้องถอยนะ ไม่ได้เน้นออปชั่นของพวกนี้นะ ดูหนังฟังเพลงฟัง เอฟ เอ็ม ได้ผมว่าผมผมพอใจแล้วนะครับนะ สำหรับตัวนี้นะจุดประสงค์ผมย้ำอีกครั้งนะผมแค่ต้องการมีจอเจ็ดนิ้วที่สามารถติดกล้องถอยได้นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ